สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็เอาข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะครับชาวสวนยางพาราเรามีลุ้นแล้วประกันราคายางพาราเฟสที่สี่นั่นเองครับเพราะว่ากนย.ได้มีการนัดประชุมในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นี่เองครับ นี่ก็คือเป็นความคืบหน้าอีกเช่นเดียวกันสำหรับใครหลายคนที่ยังรอเงินประกันรายได้ในช่วงที่ราคายางตกต่ำนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาดูความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่หรือประกันรายได้ยางพาราปีที่สี่นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเลื่อนประชุมมาถึงสองรอบแล้วนั่นเองล่าสุดนายอุทัยสอนหลักทรัพย์นายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยและผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.เผยมาว่าในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้รับหนังสือจากสำนักเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.ว่าจะมีการประชุมกนย.เพื่อที่จะเดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่หรือประกันรายได้ยางพาราปีที่สี่นั่นเองโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมคาดว่าจะเห็นชอบในหลักการซึ่งก็มีหลักเกณฑ์เหมือนปีที่ผ่านมาก็คือยังเหมือนเดิมราคาก็ยังราคาเดิมอะไรๆก็เดิมๆนั่นเองเริ่มประกันรายได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือว่าจะนับตั้งแต่เดือนตุลาคมมาถึงเดือนมีนาคมว่าท่านจะได้ครบตามจำนวนเดือนหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวค่อยลุ้นกันเองครับแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละหกสิบและคนกรีดร้อยละสี่สิบของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ประกันรายได้ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดีที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมประกันรายได้ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองประกันรายได้ยางพาราก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองงบประมาณเมื่อผ่านการพิจารณาเห็นแล้วก็จะมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการจัดทำรายละเอียดโครงการเพื่อนำเสนอครม.พิจารณาให้ได้ตามลำดับต่อไปนั่นเองครับ นายอุทัยกล่าวว่าประชุมกนย.จะมีวาระวาระสำคัญขออนุมัติโครงการประกันรายได้ยางพาราชาวสวนยางระยะที่สี่หากมีการประชุมจริงก็คงจะอนุมัติเพราะเป็นนโยบายรัฐบาลดังนั้นพี่น้องชาวสวนยางก็ลองตรวจสอบสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะครับว่าเบื้องต้นหากสงสัยว่าหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่กยท.จังหวัดกยท.สาขาทั่วประเทศเมื่อทราบวันโอนเงินแล้วนั้นเกษตรกรชาวสวนยางก็ยังสามารถคลิกตรวจสอบสถานะโอนเงินผ่านลิงก์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ